ได้รับปริญญาสักที เรียนมาหลายปีกว่าจะจบ รออีกหนึ่งปีกว่าจะได้รับปริญญากับเขา ใบเตยดีใจจังเลยค่ะ เอ แต่จะแต่งหน้ายังไงดีล่ะ Makeup base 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 คืออะไรวะ แป้ง อายแชโดว์มันหลายสีมากเลยจะใช้สีอะไรดีล่ะคะเนี่ย โอ๊ย ทำไมแต่งหน้ามันยากอย่างนี้อ่ะ ทำอะไรอ่ะลูกสาว อ่ะ มาดามเม้าท์ คือใบเตยใบเตยจะรับปริญญาอาทิตย์หน้านี้แล้วอะค่ะ แต่ว่า ใบเตยแต่งหน้าไม่เป็นนะคะมาดามเม้าท์หนูจะทำยังไงดีคะ แล้ว คือ คุณแม่คะใบเตยอะอยากสวยอยากเลิศเพราะวันนั้นน่ะใบเตยจ้าง ช่างภาพมาถ่ายรูปแฟชั่นเซ็ตรับปริญญาของใบเตยค่ะคุณมาดามเม้าท์ค่ะ แล้ว แล้วหนูนะคะก็จะจ้าง รถพาพ่อแม่ไปเที่ยวค่ะมาดามคะแล้วก็จะพาพ่อแม่ไปกินสเต็กกระทะค่ะจากนั้นหนูก็จะพาหลานไปเที่ยวเอเชียทิก แล้ว ก็นี่ล่ะค่ะที่เป็นปัญหาของใบเตย คือทุกอย่างที่บอกมาดามไปอะค่ะ คือใบเตย ไม่มีตังค์แล้วค่ะถ้าจะมาจ้างช่างแต่งหน้าอีกใบเตยไม่ไหวอะค่ะมาดามค่ะมาดามเม้าท์ช่วยใบเตยหน่อยได้ไหมคะช่วยสอนใบเตยแต่งหน้าไปรับปริญญาให้แบบว่าทนทนถ่ายรูปสวยๆได้ไหมคะมาดามเม้าท์ค่ะ นะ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  โอเคสำหรับลูกสาวนางไหนนะจ๊ะที่มีปัญหาเหมือนน้องใบเตยวันนี้มาดามเม้าท์จะพาไปดูเทคนิคเลิศๆทริคเด็ดๆสำหรับการแต่งหน้ารับปริญญาโดยอาจารย์ต้องวรัญญูนะจ๊ะโอ้กว่ามาดามเม้าท์จะได้คิวนะจ๊ะสองเดือนจ้า สำหรับลูกสาวนางไหนที่ต้องการทริคแต่งหน้าเด็ดๆไม่ใช่เฉพาะแต่งหน้ารับปริญญาแต่เป็นการแต่งหน้าที่เลิศฉ่ำทนนานนะจ๊ะตามไปดูในรายการมาดามเม้าท์พาไปสวยตอนแต่งหน้ารับปริญญาโดยอาจารย์ต้องวรัญญูจ้า ตามมาเลย วันนี้คุณแม่มาดามเม้าท์ส่งหนูใบเตยนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการแต่งหน้ารับปริญญาค่ะ เพราะว่าหนูจะรับปริญญาอาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าปัจจัยหนูก็ไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดจะไปจ้างช่างมันก็อาจจะไม่ได้ คุณแม่มาดามเม้าท์ก็เลยบอกว่าอย่ากระนั้นเลย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ จะเป็นยังไงแซ่บแค่ไหนนะคะ มาพบกับอาจารย์ต้องวรัญญูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ต้องนะคะ
ครับ
คือคุณแม่มาดามเม้าท์ส่งใบเตยให้มาเรียนเทคนิคการแต่งหน้านะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าหนูไม่รู้เกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เรามาเรียนรู้กันไปทีละขั้นทีละตอน
ค่ะ
ว่ามันไม่ยากแต่งหน้าด้วยตัวเองง่ายๆครับ
แต่ปกติแล้วหนูแต่งขนาดแต่งหน้าไปทำงานนะคะอาจารย์คะ หนูดูดน้ำไปสองทีปากหนูก็ไปแล้วอะค่ะ ทีนี้จะให้หนูแต่งหน้ารับปริญญาหนูต้องหนูต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ก็ แต่งหน้ารับปริญญาก็คือง่ายๆเลยนิดคือที่เรา คิดง่ายๆว่าแต่งยังไงให้แบบสวยใสยังเป็นนิสิตอยู่ จำไว้ว่าเราคือนิสิตนักศึกษาคือถ้าแต่งแล้วไปยิ่งกว่านิสิตนักศึกษามันก็ไม่ใช่นิสิตนักศึกษาแล้วมันก็ไม่ใช่การรับปริญญา ก็คือต้องแต่งให้เป็นเรานี่แหละแต่สวยขึ้น เพิ่มจุดเด่นลดจุดด้อยลงไปแล้วก็ทำให้มันติดทนนานแค่นั้นเอง
ค่ะ แล้วเทคนิคถ้าเกิดหนูแต่งเองรับปริญญาค่ะ คือหนูเป็นคนที่เหงื่อเยอะมากๆเลยค่ะอาจารย์ เหมือนเปิดก๊อกประปาเลยค่ะ
อืม
แล้วหนูจะแต่งหน้ายังไงให้มันแบบว่ามันไม่ไหลไปกับเหงื่อหนูหรอคะอาจารย์
ก็หนึ่งคือก็ต้องเลือกรองพื้นก่อนแล้วต้องมารู้จักรองพื้นรู้จัก primer แล้วก็รู้จักการลงที่ดีถ้าเราลงดีเราใช้ตัวปกปิดที่ดีไอ้เรื่องเหงื่อที่มันจะออกมาไอ้เหงื่อเนี่ยเราเรายับยั้งมันไม่ได้หรอกแต่ว่าเราทำให้มันไม่เยิ้มและมันไม่ไหล จนแบบแย่จนแบบหน้าพังคือมันก็ยังอยู่ในคราบของ makeup แต่เราก็คอยต้องซับเหงื่ออยู่เพราะว่าเรื่องเหงื่อมันมันมันควบคุมกันไม่ได้นะแต่เรื่องความมันหรือว่าเรื่องความ ความไหลความเนียนเนี่ยเราควบคุมได้เออ
primer คืออะไรอะคะอาจารย์คะ
ก็ตัว primer มันคือง่ายๆเลยคิดคิดถึงว่าเราเป็นแบบอ่าตัวซิลิโคนเราคิดว่ามันเป็นซิลิโคนที่มันจะมา
อืม
รองรองบนหน้าเราก่อนที่จะรองพื้นก่อนที่จะเอาเครื่องสำอางก่อนที่จะเอาอะไรลงบนหน้าเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการอ่าทำให้ผิวเราเนี่ยเรียบเนียนขึ้น
ถ้าถ้าริ้วรอยประสบการณ์ของของใบเตยนี่ล่ะคะ อาจารย์ต้องคะ
อันอันอันนี้อันนี้ต้องใช้
ได้ไหมคะ primer
ใช้คุณหมอศัลยกรรม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นแต่คือก็ตัว primer กับตัวรองพื้นก็ช่วยได้ปกปิดได้แต่ถามว่าให้มันหายไปเลยไหมมันมันมันไม่มีทางหายไปแน่ถ้าเราไม่ไปย่นหน้าผากหรือว่าถ้าเราไม่ไปทำหัวเราะมากจนทำให้ไอ้พื้นที่เรารองไปเนี่ยมันถูกการแบบ
อ๋อหน้าหน้าปริใช่ไหมคะ
ยุบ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 มากอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับว่ามันก็จะแตกแตกแตกออกร่อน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 ไปเรื่อยๆก็คือตามสภาพแต่ว่า ขั้นแรกนะมันปกปิดได้ได้อยู่ได้ได้เกือบหมด
การลง primer นี่ลงยังไงคะก่อนก่อนกันแดดหลังครีมบำรุงอะไรยังไงอะคะ
ขั้นแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องทาครีมบำรุงเราก่อน moisture เอาปกติเลยใครผิวมันผิวแห้งก็เลือกตามสภาพผิวไปขั้นที่สองก็ลงกันแดดพอลงกันแดดเสร็จก็คือจะไม่ง่ายว่าลงทุกอย่างที่เป็นบำรุงไว้ก่อนให้มันอยู่ข้างในแต่ primer เนี่ยลงตอนสุดท้ายที่ก่อนจะลงรองพื้นเพราะว่า
บำรุง ค่ะ
เราลง primer ล็อกไปแล้วทีนี้ไอ้พวกเครื่องสำอางหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เข้าหน้าแล้ว
อ๋อ
จำง่ายๆว่าให้เราลงบำรุงไปก่อนให้มันซึมเข้าหน้า primer เป็นตัวตรงกลางเพื่อไม่ให้ไอ้พวกนั้นเข้ามาในหน้าเรา
อีกประเด็นหนึ่งก็คือปกติใบเตยไปทำงานหรือหลังจบใหม่ๆแล้วก็ไปทำงานนะคะก็ก็แป้งแป้งแป้งตลับเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเห็นว่าว่าต้องมีการรองพื้นด้วยอย่างนี้หนูต้องเลือกรองพื้นยังไงแล้วก็สี สีถ้าเกิดลงไปแล้วมันจะเขียวไหมคะ
ก็ง่ายๆนะครับรองพื้นเรามารู้จักเรื่องรองพื้นรองพื้นก็คือสิ่งที่เขาเรียกว่าปกปิดริ้วรอยทำให้เม็ดสีทำให้ความแดงความด่างบนใบหน้าเนี่ยให้สีมันเนียนเรียบเท่ากันก็คือทำให้หน้าเราเนี่ยมันเนียนเรียบเท่ากันด้วยด้วยรองพื้นทีนี้รองพื้นก็จะเลือกคือหนึ่งก็เลือกตามสภาพผิวก่อนคือถ้า ก่อนที่จะเลือกตามสภาพผิวต้องเลือกตาม budget ก่อนเออต้องดูก่อนว่ามีเงินมีเงินมากน้อยแค่ไหนเพราะมีตั้งแต่ถูก
กำลังจะบอก
และแพงมากรองพื้นมันก็จะมีทั้งหมดสามประเภทเขาเรียกว่าหนึ่งคือรองพื้นแบบครีมรองพื้นแบบครีมก็คืออาจจะเป็นรองพื้นแบบนี้เป็นครีมเป็นแบบตลับตลับเป็นแบบเป็นสีแบบเป็นเนื้อแน่นๆอ่ะเออรองพื้นแบบครีมเนี่ยมันมันมันเหมาะสำหรับคนที่เขา อ่าแสดงพวกนางรำพวกนางงาม
อ๋อ
ถ้าเป็นรองพื้นแบบน้ำเนี่ยที่เราใช้ทั่วไปเนี่ย ทำผู้หญิงทั่วไปอาจจะจะคุ้นชินอย่างเงี้ยนะก็คือว่าเป็นรองพื้นที่ในระดับแบบปกปิดเหมือนกันมันมีทั้งปกปิดมากปกปิดน้อยหรือไม่ค่อยปกปิดเลยก็มีแต่คือทำให้รู้สึกว่าผิวเนียนเรียบเฉยๆ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์ค่ะเอ่อเวลาหนูลงลองรองพื้นเนี่ยหนูต้องใช้อะไรคะใช้ใช้ใช้มือได้ไหมคะ
ใช้มือก็ได้นะฮะจริงๆแล้วเขาบอกว่ามือเราเนี่ยมันจะมีน้ำมันมันจะมีความชุ่มชื่นอยู่มันทำมันช่วยดีนะในการแบบว่าเกลี่ยในการแบบวนๆหน้าแต่ว่าใช้มือทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะว่า เอ่อมันทำให้มันไม่เนียนมากแต่ว่าบางคนถ้าแบบว่าหน้าไม่ไม่ไม่มีความบกพร่องอะไรมากอะ
อืม
มืออย่างเดียวก็ได้แต่ว่าต้องเน้นการกด
อ๋อลากไม่ได้ใช่ไหมคะ
กดกดลากมากก็มันไม่เนียนไง
โอ๊ย ถึงว่า
หรือถ้าลากก็ทำให้หน้าเหี่ยวอีก
หนูลากประจำมันเป็นก้อนนะคะอาจารย์
อืม ไม่ได้ใช่ต้องกดเอา แล้วก็มีตัวช่วยก็คืออาจจะต้องเป็นพัฟอะไรเงี้ยเป็นพัฟเนี่ยแหละช่วย บับยิบยิบยิบเขาเรียกอะไรนะ
แตะนะคะกด
กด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 ให้มันเนียนๆขึ้นอะไรเงี้ย
เอาอีกเรื่องหนึ่งที่หนูมีปัญหามากเลยค่ะอาจารย์คะคิ้วค่ะ คิ้วเนี่ยหนูต้องเขียนยังไงล่ะคะเพราะบางทีเขียนแล้วหนูรู้สึกว่า หน้าแต่งหน้าปุ๊บหน้าแก่กว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็การเขียนคิ้วคือเดี๋ยวคือจริงๆแล้วคิ้วเนี่ยมันอยู่ที่มันเป็นส่วนสำคัญบนใบหน้าของผู้หญิงอะนะเพราะว่าคนถ้าคิ้วสวยเนี่ยก็คือก็จะสวยเลยนะไอ้ทีนี้ไอ้เรื่องความสวยมันก็จะมีแล้วแต่รสนิยมคนอีกเออเพราะว่าเราบอกว่าสวยแต่อีกคนนึงบอกไม่สวยก็ได้หรือเราคนแต่งหน้าบอกว่าคิ้วแบบเนี้ยสวยแต่เราเป็นคนถูกแต่งแล้วเราบอกไม่สวยก็เป็นไปได้คือคิ้วมันอยู่ที่ทรงว่า ความชอบของเราแต่ว่าในสากลทั่วไปเนี่ยเขาจะนิยมคิดว่าคิ้วเล็กเนี่ย มันจะทำให้หน้าแก่คิ้วเล็กทรงเล็กแบบเออมันจะทำให้ดูแก่มันทำให้ดูแบบแบบคุณแม่เราชอบทำไมเวลาคุณแม่เราชอบคิ้วเส้นเล็กๆคิ้วเส้นเดียวยุคแบบสมัยก่อนเนี่ยยุคแบบ อ่าหนึ่งเก้าสองศูนย์สี่ศูนย์แบบสมัยแบบหนังฝรั่งที่คิ้วแบบโกงๆอะไรเงี้ยเออแต่สมัยนี้ก็ต้องเป็นคิ้วแบบทรงใหญ่หน่อยให้เห็นว่าแบบเส้นคิ้วให้เห็นว่าแบบเออแบบคิ้วชัดๆหน่อย
โกงๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์คะคือลิปสติกเนี่ยค่ะคือเวลาทาแล้วเนี่ยทาเสร็จปุ๊บ บางทีหิวข้าวหิวน้ำเงี้ยกินน้ำไป
อืม
แล้วรู้สึกว่าพอกินน้ำปุ๊บเสร็จแล้วเช็ดปากมันก็จะหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือลิปสติกเนี่ยก็คือ ต้องทำให้คือจริงๆแล้วถ้ารับปริญญาหรือว่าหรือว่าแต่งงานหรือว่าอะไรเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะมีติดตัวแบบ อันนี้คือตามความจริงคือถ้ามันเพราะว่ามันไม่สามารถจะอยู่แบบ ทนแบบจนเป็นแบบห้าหกชั่วโมงแบบมันก็คงเต็มที่ได้ประมาณแบบสี่ห้าชั่วโมงยังไม่ลอกแต่ถ้าเรากินแล้วถ้ามันลอกเนี่ยก็คือก็คือมันก็ตามเวลาแต่ถามว่าเราจะมีตัวช่วยทำให้มันแบบ อยู่นานๆมากน้อยแค่ไหนก็คือหนึ่งเราต้องเลือกก่อนเอ้ยเราต้องรู้ก่อนว่าปากเราเล็กปากเราใหญ่ถ้าเราปากเราเล็กเราต้องเพิ่มสีให้มันดูเด่นขึ้นเพิ่มกรอสให้มันดูมีความแบบปากเราหนาขึ้นแบบเบิร์นขึ้นอ่ะเชอะฉ่ำขึ้นหน่อยแต่ถ้าเราเป็นแบบเป็นคนปากหนาหน่อยปากใหญ่อย่างเงี้ยเราจะเติม
อืมค่ะ ปัก ปักใหญ่ๆอะค่ะ
gloss มากไม่ได้เพราะว่าถ้าเราเติม gloss มากหรือว่าสีลิปที่มันดูมีความชุ่มชื้นมาก ปากเราก็จะเบิร์นเข้าไปใหญ่อีกเพราะมันก็ยิ่งแบบ ชุ่มฉ่ำมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำให้มันเป็นสี matte แล้วก็สี soft ๆหน่อยเหมือนเหมือนกับว่าไม่ให้ปากเราเด่นแต่ว่าวิธีการทำให้มันแบบว่า ทนมากขึ้นเนี่ยก็คือต้องมีช่วยมีตัวช่วยของการแบบอาจจะมีอ่าเขาเรียกว่า lip base มันมีแบบสีคล้ายๆสีเนื้อแบบว่าอยากได้สีไหนอะไรเงี้ยลิปสีเนื้อก่อนลงดินสอดินสอเขียนขอบปากก่อนลงทั้งเต็มปากก็ได้ เม้มไว้ เม้มด้วยทิชชู่ แล้วค่อยลงลิปสีจริง แล้วค่อยลงกอสหรือไม่ลงก็ได้ แล้วก็เม้มอีกรอบนึง แล้วก็ลงทับเป็นรอบที่สอง มันจะเป็นการแบบช่วยทำให้มันติดทนติดทนติดทนขึ้น
อ๋อ โอ้ตายแล้ววันนี้ได้ความรู้จากอาจารย์เยอะเลยอะค่ะแล้วถ้าเกิดจะกรุณาอาจารย์จะกรุณาแต่งให้หน่อยได้ไหมคะให้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะอาจารย์
ได้เลยครับ
ค่ะโอ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวเราตามมาดูการ make over เบ้าหน้าของใบเตยกันนะคะว่าเบ้าหน้านี้ถ้าเปลี่ยนเป็นเบ้าไหนแล้วเบ้าใหม่แล้วเนี่ยจะได้มากน้อยแค่ไหนจะใกล้เคียงยาย่าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทริคดีๆ เทคนิคเลิศๆแบบมืออาชีพที่สาวๆแบบพวกเราก็ทำได้จ้ะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ลูกสาวบัณฑิตทั้งหลายที่กำลังจะรับปริญญาในเวลาใกล้นี้นะจ๊ะ แล้วก็สาวๆออฟฟิศทำงานที่ต้องการจะแต่งหน้าแบบฉ่ำๆเลิศๆเนียบๆแบบนี้ได้เอาไปใช้กันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ คนที่ติดตามรายการมาดามเม้าท์พาไปสวย ตอนแต่งหน้ารับปริญญานี้ ติดตามแล้วแน่นอนตามกติกาของเราคือมาดามสวย ลูกสาวทุกคนก็ต้องได้สวยด้วย อืมฉะนั้นผู้ที่ติดตามและ subscribe คอมเมนต์บน YouTube นี้นะคะ ห้า ท่าน โดยที่ทีมงานของเราเนี่ยจะสุ่มเลือกมา ห้า ท่านจะได้รับรางวัลเป็นกล่องความงาม Pandora PamBox แบบนี้ ห้า รางวัลนะจ๊ะ ส่งตรงให้สวยถึงบ้านแบบไม่มีกักเลยสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ หวังว่าทุกๆท่านเนี่ยคงจะได้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการแต่งหน้าดีๆเลิศๆแบบนี้ แล้วก็ได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้มาดามเม้าท์ลาไปก่อน อย่าลืมติดตามรายการของเราได้ที่ Beauty Mouthsy Fanpage นะคะ หรือ Beauty Mouthsy YouTube Channel ของเราค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Reggae make you dance in a rubber dub style. Reggae make you dance in a rubber dub style. Reggae make you dance in a rubber dub style. Reggae make you dance and you blood.